ฮัลโหล สวัสดีครับเซนเซทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The South Channel นะครับ ในวันนี้เราอยู่กับเกม Blue Archive นะครับ แล้วก็รายการแนะนำตัวนักเรียน รายการแนะนำตัวนักเรียนในวันนี้จะพาเพื่อนมาทำความรู้จักกับสิ่งที่อันตรายที่สุดของภัยสังคมครับ ก็คือตัวน้องฮานาโกะนั่นเอง ฮานาโกะเนี่ยจัดว่าเป็นตัว heal ที่ทำงานได้ดีมากตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มี skill support สำหรับการเอาตัวรอดให้กับตัวแทงค์ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยดีกว่านะครับ ว่าตัวน้องฮานาโกะทำอะไรได้บ้าง โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวน้องฮานาโกะกันอีกสักนิดนึงนะครับ ตัวฮานาโกะเนี่ยจะมีจุดโดดเด่นอยู่ที่ค่าการรักษาเนาะ ซึ่งค่าการรักษาของน้องฮานาโกะของผมเนี่ยก็ปาเข้าไป เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเก้า หน่วยเลยทีเดียว ส่วนค่าอื่นๆนั้นมีความสำคัญน้อยนะครับ แม้กระทั่งความแม่นยำนะครับ เพราะว่าตัวน้องฮานาโกะไม่ได้โจมตีเลยนะครับ ทางด้านพื้นที่ที่ชำนาญของตัวน้องฮานาโกะก็คือในเมืองและก็ในอาคารเนาะ แต่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร เพราะว่าตัวน้องฮานาโกะเนี่ยไม่ได้ออกมาโจมตีเองเนาะ เรื่องประเภทการโจมตีกับประเภทการป้องกันก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าตัวน้องอยู่แนวหลังเนาะ แล้วก็โจมตีไม่ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว skill ต่างๆของตัวน้องฮานาโกะกันนะครับ skill อี เอ็กซ์ นะครับ skill อี เอ็กซ์ ของตัวน้องฮานาโกะจะใช้ cost ห้านะครับ ตัวเลเวลไม่มีผลกับการลด cost นะครับ แล้วก็เป็น heal เป็นลักษณะวงกลมเนาะ ซึ่งมีผลทำให้เพื่อนๆที่อยู่ในพื้นที่วงกลมได้รับการ heal นะครับ และการ heal เนี่ยจะเป็นการ heal เป็นระยะระยะเนาะ ที่เลเวลหนึ่งจะมีการ heal ที่ ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปสูงสุดที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการ heal เป็นระยะเวลา แปด วินาทีนะครับ ถัดมานะครับ เรามาพูดถึง skill พื้นฐานกันบ้าง ตัว skill พื้นฐานของตัวน้องฮานาโกะจะทำงานทุกๆ ยี่สิบ วินาทีนะครับ โดยมีการเพิ่มพลังป้องกันให้กับเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายที่มี เอช พี ต่ำสุดนะครับ โดยจะเพิ่ม ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลหนึ่ง แล้วก็ไปสูงสุดที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสิบ เนาะ ผลของ skill นี้อยู่เป็นระยะเวลา สิบสาม วินาทีนะครับ โอเค เรามาพูดถึงตัว skill ติดตัวกันบ้างนะครับ skill ติดตัวของตัวน้องฮานาโกะเนี่ยจะเป็น skill ที่เพิ่มค่าการรักษานะครับ โดยเริ่มต้นที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปสูงสุดที่ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราพูดถึงตัว skill รองนะครับ ตัว skill รองของตัวน้องฮานาโกะเนี่ยจะเป็น skill ที่เพิ่มค่าการรักษาให้กับทั้งทีมนะครับ โดยเพิ่มที่ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปสูงสุดที่ สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตัวนี้มันจะมีผลกับเพื่อนร่วมทีมที่ใช้ค่า heal เป็นหลักด้วยนะครับ ในบางตัวจะใช้ค่า heal เพื่อสร้างโล่เนาะ ซึ่งอันนี้ก็เพิ่มความหนาของโล่ได้เช่นเดียวกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดของตัวน้องฮานาโกะกันนะครับ อุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดของตัวน้องฮานาโกะจะอยู่ที่อุปกรณ์ชิ้นที่สามนะครับ ตัวนี้มันจะเพิ่มค่าการรักษานะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของการกดขี่ด้วย เราเอาแค่ค่าการรักษาเนาะ ส่วนค่าการกดขี่เนี่ยมันไม่ได้ใช้กับตัวน้องฮานาโกะ ซึ่งถ้าถามว่าตัวนี้จะดันไปถึงตัว tier ไหนดี ถ้าเกิดเรามีของเหลือเราสามารถดันไปถึงตัว tier สูงๆได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวน้องฮานาโกะฮิวแรงขึ้นเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลักษณะการใช้งานของตัวน้องฮานาโกะเราจะใช้งานยังไงเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวฮานาโกะจะใช้งานยังไงเนาะ ลักษณะของฮานาโกะก็คือฮิวเป็นวงเนาะ เราจะวางไว้ตรงไหนก็ได้เนาะ ซึ่งถ้าเอาให้คุ้มก็คือวางใกล้ๆกับพวกเราเนี่ยแหละ ยิ่งจำนวนเยอะก็ยิ่งดีเนาะ เห็นป่ะ ตราบเท่าที่ยังยืนอยู่ในวงเนี่ยจะได้รับการฮิวเลยนะครับ มันเหมาะกับตัวทีมที่มันยังขาดเกี่ยวกับ ตัวที่อ่าล่อเป้าได้เนาะ อย่างทีมที่มีซึบากิอยู่แล้วอะเราสามารถโฟกัสการฮิวไปที่ซึบากิได้เลย แต่กรณีนี้ผมใช้โฮชิโนะเนาะ ซึ่งโฮชิโนะจะไม่มี skill ล่อเป้า อ่า ส่วนการเพิ่มพลังป้องกันของตัวฮานาโกะเนี่ยจะโฟกัสไปที่ตัวที่เลือดน้อยเนาะ ซึ่งณตอนนี้ก็คือตัวของโฮชิโนะ ตรงนี้ถ้าเกิดเราอยากจะโฟกัสไปที่ตัวแท้งเราก็เล็งไปที่ตัวแท้งได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆคนอื่นที่วิ่งเข้ามาในวงก็จะได้รับการฮิวเอง ถามว่าการฮิวของตัวฮานาโกะแรงไหม ความแรงในการฮิวจัดว่าอ่าดีในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ว่าตัวค่า cost มันก็แพงเช่นเดียวกันเนาะ มันใช้ cost ถึงห้าเลยทีเดียว อ่าฮะ แล้วเดี๋ยวเคลียร์ไปเลยละกัน โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวน้องฮานาโกะสักนิดนึงนะ ตัวน้องฮานาโกะเนี่ยจะเหมาะกับการที่เราต้องต่อสู้กับศัตรูที่โจมตีแบบกราดยิง หรือว่าโจมตีแบบ splash ได้ดีนะครับ เพราะว่าไอ้พวกที่มันโจมตีแบบอ่า splash เนี่ย มันจะทำให้ตัวแนวหลังของเราอ่ะโดนความเสียหายไปด้วยเนาะ ซึ่งการ heal ของฮานาโกะเนี่ยมันเป็นการ heal แบบหมู่ แล้วก็เป็น heal เป็นระยะระยะด้วยเนาะ อันนี้มันเป็นข้อดีที่ทำให้ตัวแนวหลังได้รับการ heal ไปด้วยเนาะ ถ้าเราหาตัว heal ที่สามารถ heal ให้ทั้งทีมแบบหมู่ได้นะครับ ตัวฮานาโกะจะตอบโจทย์อย่างนี้ได้ดีมากเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของตัวฮานาโกะก็คือจะไม่ค่อย support ด้านอื่นเนาะ จะไป support ให้กับตัวแทงค์ซึ่งเพิ่มพลังป้องกันให้ ส่วนสกิล อี เอ็กซ์ ของตัวฮานาโกะเนี่ยก็เป็นสกิลที่ใช้ค่า cost สูงพอประมาณเลยก็คือ ห้า เนาะ อันนี้ถ้าเราจะมา heal แค่ตัวเดียวผมว่าไม่คุ้มหรอก แต่ถ้าเกิดตัวไหนหรือบอสตัวไหนที่มันโจมตีหมู่เนี่ย ตัวฮานาโกะช่วยงานได้ดีเนาะ โอเคสำหรับการแนะนำตัวน้องฮานาโกะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามการแนะนำใหม่ๆทางช่องนี้เนาะ และถ้าไม่เป็นการรบกวนก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้ากันละกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ